สวัสดี เอฟ ซี แอดมินทุกท่านครับเช้านี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบรรยากาศช่วงตีห้า เออ วันที่สองตุลาคมครับทุกคนช่วง ใครตื่นเช้ามา ทำงานและจุดเริ่มต้นของ ไปต่อ ในเมืองสายโน่นสายนี่ นี่คือศูนย์ศูนย์กลางเลยครับผมศูนย์กลางกรุงเทพ ช่วงนี้ ยังตีห้าอยู่รถก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พอดีแอดมินจะเดินข้ามไปโน่นฮะเดินข้ามไปที่สถานีรถไฟฟ้า เอ่ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกำลังจะหาทางหาบันไดขึ้นบันได สะพานลอยฮะสะพานลอย ความโล่งของเอ่อช่วงเวลาตีห้าที่ ที่นี่นะช่วงนี้ช่วงบริเวณสะพานสะพานลอยข้ามฟากไปที่โรงพยาบาล เอ่อราชวิถีนะ ตึกสูงๆนี่แหละครับอนุ ราชวิถี นานๆได้เจอวิวแบบนี้สักทีครับผม ก็เลยเก็บมาฝาก เพื่อนๆ แล้วก็แอดมิน เอฟ ซี ทุกท่านครับ เห็นรางรถไฟฟ้านะครับผม รถไฟฟ้า อีกขนส่งมวลขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือ ขนคนได้เยอะแล้วก็ เดินทางตรงเวลา แล้วก็ ไม่ต้องอยู่ในสภาพรถติดข้างล่าง สำหรับคนที่ชอบรถไฟฟ้านะ มันสะดวกรถไม่ติดแล้วก็เราสามารถกำหนดเวลาในการเดินทางว่าเราจะไปถึงโดยประมาณเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะไปทันจุดเริ่มต้นได้กี่โมง โอ้กรุงเทพนี่ก็เดี๋ยวนี้กลายเป็นเมืองที่พัฒนากันแบบว่าแบบก้าวกระโดดเลยนะครับผมตั้งแต่มี แต่ว่ารถไฟฟ้านี่ก็สายนี้ก็มีมานานแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็เออเป็นเครือข่ายกันหมดเลยครับมันเชื่อมต่อเชื่อมโยงมวลชนขนส่งมวลชนในกรุงเทพ ทั้งเรือด่วนเรือคลองแสนแสบรถเมล์รถไฟฟ้าแล้วก็รถใต้ดิน เช้านี้แอดก็มีโอกาสตื่นเช้ามานานๆเจอแบบนี้สักทีนึงครับผม โอ้โหเนี่ยมาดูรถวิ่ง รถมันไม่ติดอ่ะก็เลยก็เลยเห็น รถวิ่งผ่านมาค่อนข้างที่จะเร็วแต่ถ้าจะเป็นหลังจากหกโมงหรือว่าเจ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับผม เอ่อโดยเฉพาะ ช่วงเจ็ดโมงกว่าไปนี่อือแถบนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่รถติดเหมือนกัน มันเป็นจุดเชื่อมต่อหลายๆจุด หลายๆคนที่จะเดินทางเข้าเมืองต่อรถไฟฟ้าก็นี่แหละครับผมจุด เริ่มต้นอีกจุดหนึ่งไง คนที่มาจากอนุสาวรีย์เอ่อคนที่มาจากปากเกร็ดก็มาต่อรถตรงนี้แหละครับ แอดก็เหมือนกันมาจากปากเกร็ด ก็จะไปต่อสุขุมวิท ปลายทางรถมาจากปากเกร็ดอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็มาต่อรถไฟฟ้านั่นแหละครับผมขบวนรถไฟฟ้า โอเคสำหรับคลิปนี้เช้านี้นะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกๆเอ่อ love เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับผม